ก่อนชมคลิปกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะ โอเคนะผมเราเริ่มจากตัว Limited ที่เข้ามาช่วงแรกๆเลยนะครับก็คือโทกะแวมไพร์นะครับผมซึ่งตัวนี้มาในช่วงของอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับผมซึ่งตัวนี้นะผมผมมีแล้วนะผมแล้วก็คุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่สามารถซื้อได้เนาะแต่ถ้ามาซื้อก็คงจะมาในราคา หนึ่งพันหกร้อย เพชรเหมือนเดิมนะครับผมที่ผมซื้อมา ซึ่งตัวนี้นะผม อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า ถ้าเราไม่นับเอ้ยไม่ใช่สิถ้าเราจะเอามาสู้กับ G-Not นะผม ผมให้ตัวนี้ดีกว่าเลยนะครับผมถ้าเราจะเอาสู้ G-Not นะผมให้ตัวนี้ดีกว่านะครับผม ก็จริงๆมันก็แทบจะดีสุดใน พันหกร้อย แล้วแล้วนะเอาจริงนะครับผมตัว limited เนี่ยก็ถ้ามีก็พยายามซื้อไว้ดีกว่านะเพราะว่าตัวมันไม่ได้มาบ่อยแล้วก็ตัวอาจจะดีก็ได้นะครับผมเพราะยังไงผมก็ทำคลิปรีวิวอยู่แล้วนะครับผมก็ จะบอกไว้เรื่อยๆแล้วกันนะ อ่ะเรามาเทียบกับตัวนี้กันต่อถามว่าทำไมตัวนี้ดีกว่า G-Not นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เน้นตีเป็นหมู่นะครับผมแล้วก็รักษาระยะได้พอสมควรนะครับ โอเคซึ่งการเคลียร์ story เนี่ยอยู่ในระดับที่ เยี่ยมก็คือดีนั่นแหละนะผมให้อยู่ดีเลยนะครับผมก็คือดีแล้วก็การตีบอสผมก็ให้ดีเหมือนกันนะครับผมก็เท่ากับ G-Not นั่นแหละวะ แต่ว่าผมให้ดีกว่า G-Not นิดนึง นะนิดนึงเพราะว่าอะไรนะครับผมก็คืออ่ะเรามาดู skill พร้อมกันนะครับผม skill หนึ่งนะครับผมจะเป็นการปล่อยค้างคาวไม่ใช่ดิปล่อยคลื่นไปนะครับผมก็เป็นคลื่นระยะแบบกลางๆเนาะถือขั้นไกลเลยก็ว่าได้แหละระยะประมาณนี้ก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับผมเนี่ย อ่าโอเคส่วน skill สองก็จะเป็นการกระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็แบบปุ๊บอ่า skill สามทางก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับผมและส่วนที่ทำให้มันดีจริงๆนะครับผมก็คือ skill สามกับสี่นะครับผม skill สามนะครับผมจะปักเข็มลงมาแล้วก็จะฮิวเลือด ของตัวเราด้วยนะครับผม ตามเปอร์เซ็นต์ที่เอ้ยไม่ใช่สิตาม ฮิตที่ทำต่อ monster นะครับผมส่วน ulti ก็เหมือนกันนะครับผมเหมือนกัน skill สามเลย อ่าแต่วงไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม วงไม่ได้ใหญ่มากอ่า ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวโทกะก็ถ้าจะซื้อไปลง story โอเคนะครับผมลงไปตีบล็อกก็โอเคนะครับผมก็ดีเลยแหละนะแต่ว่าตอนนี้เสียดายที่ซื้อยังไม่ได้นี่ครับผมเพราะว่าหมดไปแล้วนะครับผม โอเคเราจะไปที่ตัวถัดไปเลยนะครับผม อ่าเรามาถึงตัวที่เพิ่งไปได้ไม่นานกันเลยนะครับผมก็คือ เอมิเลียนะครับผมเอมิเลียจากเรื่อง Re:Zero เนาะเป็นตัวที่มาในช่วงอีเวนต์คริสต์มาสนะครับผมซึ่งตัวละครนี้ผมบอกแล้วผมมีแล้วนะครับผมแล้วก็คุณผู้ชมตอนนี้ไม่สามารถซื้อได้แล้วนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมผมบอกเลยว่า อืม ผมให้เท่าโทกะทุกอย่างเลยนะครับผมคือ รักษาระยะเอยอะไรเอยซึ่งอันนี้จะดีกว่าโทกะตรงที่ว่าการตีธรรมดาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นการตีที่ดีกว่าพวกตัวใช้ดาบตัวใช้หมัดอยู่แล้วนะเพราะว่าการตีแบบนี้นะผมถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆจะเป็นตัวที่ตีระยะไกลกว่าปกตินะครับผมนี่ เนี่ยตัวดาบมันมีตีเท่านี้มาแล้วเนี่ยเนี่ย ตัวดาบมันจะตีเท่านี้แหละโอ้ นี่ ตีได้ถึงแบบ ประมาณนี้นะครับผมนี่ โคตรไกลนะครับผม ผมย้ำเลยว่าโคตรไกลเป็นตัวตีธรรมดาที่โคตรไกลนะครับผม อ่าซึ่งตัวนี้นะผมมี skill ทั้ง heal ตัวเองได้นะครับผมก็โอ้โหสารพัดจริงๆนะครับผมตัวนี้ลง story ก็ถือว่าดีนะครับผมลงบอสก็ดีนะครับผมก็แช่มันกลับมาก็ซื้อไว้เลยนะครับผมโอเคเราอย่าพูดเยอะเลยดีกว่าผมว่าคลิปเริ่มยาวแล้วล่ะนะ งั้นก็ไปที่ตัวถัดไปเลยนะครับผมสำหรับตัว Limited นะครับ โอเคนะผมเราอยู่กับตัว Limited ที่ยังขายอยู่ตอนนี้และอาจจะไปในไม่ช้าแล้วนะครับผมก็คือ Nezuko นะครับผมร่าง New Year นะครับผมเพราะอีเวนต์นี้มาเมื่อตอน New Year นี่และตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับผมยังสามารถจับจองกันได้นะครับผม ซึ่งตัวละครนี้นะครับผมผมให้ประมาณ ยู จี โอ นะครับผมอะไรผมลืมบอกอะ ตัวละครนี้นะครับผมสำหรับ น้อง Nezuko ผมยังไม่มีนะครับผม ตัวนี้นะครับผมคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับผมนะตอนนี้นะก่อนที่นางจะไปนะครับผมซึ่งตัวละครนี้นะครับผมผมบอกเลยว่า เป็นตัวที่ผมให้ระดับเดียวกับ ยู จี โอ นะครับผมเพราะว่าประมาณกลางๆเนาะก็พอใช้นะครับผมก็เป็นตัวที่ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับผมตามความรู้สึกผมนะเพราะว่า skill ก็ดูเฉยๆมากนะครับผมก็เฉยๆมากเลยสำหรับตัวละครนี้นะครับผม เพราะว่ามันไม่ก็ไม่ได้มี buff อะไรเป็นพิเศษแล้วก็วงก็แบบก็ดูปกตินะก็แบบ skill หนึ่งอย่างเงี้ยอ่าปาดปาดใช่ไหม skill สองก็แบบโดดตึ้ม skill สามปุ๊บรวบระเบิดแต่ก็แรงนะครับผมเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างโอเคส่วน ulti ผมรู้สึกว่าอมตะสั้นไปนิดนึงนะ แต่ว่า damage น้องรัวมากดูดิ รัวมากนะครับผมรัวมากเลยนะครับผมแต่อมตะสั้นไปนิดนึงสำหรับตัวละครนี้ผมว่าหลายคนอาจจะเถียงผมก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าผมยังไม่เคยมีผมก็ไม่สามารถพูดได้จริงๆว่ามันลง story ดีหรือเปล่านะครับผม ก็ถ้ามันดีไงก็คอมเมนต์บอกไว้แล้วกันนะเพราะตอนนี้ผมกำลังลังเลอยู่ว่าจะเก็บเพชรซื้อดีหรือเปล่านะครับผม อ่าโอเคแต่ว่าผมก็น่าจะซื้อแหละนะเอาจริงนะ ซึ่งตัวนี้นะผมจากการที่ผมมอง story ผมให้พอใช้แล้วก็ ตีบอสก็ให้พอใช้เหมือนกันนะครับผมหรือไม่ตีบอสอาจจะดีเลยก็ว่าได้แหละนะ โอเคเราไปที่ตัว Boss Raid กันเลยดีกว่านะผมเราจบตัว หนึ่งพันหกร้อย กันไปแล้วนะครับผมโอ้โหคลิปนี้ไปสักยี่สิบนาทีได้มั้งเนี่ยโอเคนะผมเรารีบไปเลยดีกว่านะครับผม ไป โอเคนะผมเรามาถึงตัว Boss Raid ตัวแรกที่ผมจะรีวิวแล้วผมก็คือคิริกายะคัตสึโตะนะครับผมหรือว่าคิริโตะของเรานะครับผมตัวละครนี้ใน Boss Raid นะครับผมผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ผมแนะนำนะครับไม่ต้องซื้อนะครับผมเพราะว่ามัน drop ได้โอกาส drop ได้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าพี่มัน drop ยากนะทำไมถึงยังจะไม่ให้ซื้ออ่าฟังได้ฟังสิ่งที่ผมได้ก่อนนะครับผมซึ่งตัวคิริโตะนั้นผมได้ในตอนที่ดันที่เก้าสิบเก้านะครับผม <laughs> ดันที่เก้าสิบเก้าเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะผมผมกล่าวว่าถ้าฉายาผมครบหนึ่งร้อยเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยลงดันครบหนึ่งร้อยใช่ไหมน่าจะใช่นะเพราะว่าผมได้มานานแล้วผมลืมอะถ้าลงครบหนึ่งร้อยเราจะได้ฉายาดันคิริโตะ Starburst Stream นะครับผมก็ผมคิดว่าถ้าผมได้ดันหนึ่งร้อยปุ๊บอะตัวนี้ยังไม่ drop กูซื้อเลยโอเคสรุปแม่ง drop ดันที่เก้าสิบเก้า <laughs> จะร้องไห้นะครับผมโอเคซึ่งตัวนี้นะครับผมอยู่ในระดับที่ดีนะครับผมตั้งแต่ตัว Boss Raid Boss Rush ขึ้นไปมันก็อยู่ที่ D D D หมดแล้วนะครับผมมันจะมีแค่ D กับ D มากแค่นั้นเองนะครับผมโอเคเราบอกไว้ประมาณว่าตัวนี้นะครับผมผมมีแล้ว <laughs> ผมบอกยังวะน่าจะยังอ่าซึ่งตัวนี้ผมมีแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมสามารถหาได้จาก Boss Raid นะครับผมด้วยราคามงกุฎ สองพันสี่ร้อย นะครับผมหรือว่ามีโอกาส drop จากด่านนะครับผมซึ่งตัวละครนี้นะครับผม story ถือว่าดีนะครับผมตีบอสก็ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเป็น skill รัวที่อมตะแล้วก็เดินได้นะครับผมเป็น ulti ที่อมตะและเดินได้อะ <laughs> โอเคเราไปที่ตัวถัดไปเลยนะครับผมด้วยความไวเนาะโอเคนะผมสำหรับตัวนี้สำหรับน้องเรนโงคุเราเล่นน้องได้ไหมไม่ได้หรอกนะมันจะดูน่ารักเกินไปนะครับผมซึ่งตัวนี้นะผมเสาหลักเพลิงของเราตัวนี้ผมให้เหมือนคริริโตะทุกประการนะครับผมผมให้เหมือนทุกประการเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นตัวที่มีโอกาส drop เหมือนกันเนาะก็อย่างที่ผมพูดเลยนะเราเราจงเชื่อมั่นในเปอร์เซ็นต์ไว้นะครับผม <laughs> ซึ่งตัวนี้นะผมก็ story ถือว่าดีนะครับผมลงด่านก็เอ้ยลงบอสก็ดีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเทียบกันผมให้คิริโตะดีกว่านิดนึงนะครับผมเพราะว่า ulti ของคิริโตะมันเดินได้ไงมันเดินได้นะครับผมแล้วมันหันได้ด้วยประเด็นนะ <laughs> นะโอเคซึ่งเราก็จะไปที่ตัวถัดไปเลยนะว่าผมเพราะว่าตัวนี้ไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมเพราะว่ามันก็เหมือนคิริโตะแทบทุกอย่างเลยนะครับผมอ่าผมลืมบอกนะครับผมตัวเรนโงคุผมยังไม่มีนะครับผมและตัวนี้คุณผู้ชมสามารถหาได้จาก Boss Raid ในราคา สองพันสี่ร้อย มงกุฎหรือว่า drop จากด่านนะครับผมโอเคเราไปตัวถัดไปเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะผมตัวนี้เป็นตัวที่หน้าแบบผมเป็นหน้าทีไรอะผมใจเกเรทุกทีเลยโอ้ โอเค เราเราอย่าไปไกล อย่าไปไกลนะครับผม ซึ่งตัวละครนี้นะครับผมสำหรับรีวายจากเรื่อง Attack on Titan นะครับผม ตัวละครนี้ผมบอกเลยว่าผมยังไม่มีนะครับผม ผมยังไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวละครนี้คุณผู้ชมสามารถหาได้จาก Boss Raid นะครับผมจาก อ่า Raid Titan เนาะ ก็มีโอกาส drop ที่ผมไม่ค่อยอยากจะคิดถึงมันเท่าไหร่ว่า เปอร์เซ็นต์มันน้อยเกินไป ผมไม่ค่อยอยากวางนะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับสองตัวที่แล้วหรอก <laughs> นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะผมจะแพงมงกุฎเนี่ยจะซื้อแพงกว่าสองตัวเมื่อกี้นะครับผมก็คือซื้อมงกุฎในราคา สามพัน นะครับผม ซึ่งตัวละครนี้นะครับผม ผมให้อยู่ในระดับดีเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งตัวละครอย่างที่ผมบอกไป ตั้งแต่ Boss Raid กับ Boss Rush นี่มันก็จะแทบดีทุกตัวแล้วล่ะเนาะ ซึ่งตัวนี้นะครับผม ผมบอกเลยแน่นอนนะ story ผมให้ดี ตัว Boss Rush เอ้ย ตัวลงบอส ผมให้ดีมากนะครับผมก็เป็นตัวที่ลง Boss Rush ได้ เอ้ย แม่งติด Boss Rush <laughs> โอเค เป็นตัวที่ลงบอสได้ดีมากนะครับผม ก็ไม่ได้ถือว่าดีขนาดนั้นอะแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบดี ดีกว่าสองตัวที่ผ่านมานะครับผม ดีกว่าสองตัวที่ผ่านมานะครับ อ่า ซึ่งตัวนี้มีดีที่ skill สามเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าใช้ skill สามปุ๊บ จะวิ่งเร็วนะครับผม ก็แค่นั้นแหละนะ ใช้ skill สามแล้ววิ่งเร็วนะครับผม ก็แค่จะซื้อมานะครับผมลง story ก็ใช้ได้ เอ้ย ลง story ก็ดีนะครับผม แล้วก็ลงบอสก็ดีเยี่ยมนะครับผม เราไปที่ตัวพันหกกันเลยดีกว่า เอ้ย สามพันหกเลยนะครับผม โอเคนะครับผม เราต้องมาพูดถึงตัวนี้กันก่อนเลยนะครับผมก็คือโยริจินะครับผม เป็นตัวที่มาใหม่ในอัปเดตนี้เลยล่าสุดนี้นะครับผม ซึ่งจากคลิปที่ผมรีวิวไปก็คือตอนที่ผมยังเล่นตัวละครนี้ไปนิดหน่อย ซึ่งตอนนี้นะผม ผมได้ลองเล่นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับผม ตัวละครนี้ผมให้ลง story เนี่ย ผมให้แค่พอใช้ <laughs> ผมไม่ได้ให้ดีด้วย <laughs> ผมไม่ได้ให้ดีด้วย ผมให้แค่พอใช้นะครับผม ตัวลงบอสก็ดีนะครับผม เป็นตัวลงบอสที่ดี อ่ะ ผมลืมบอก ตัวละครนี้นะครับผม ผมมีแล้วนะผมและผมก็ไปลองมาแล้วด้วยนะ ซึ่งตัวละครนี้นะผม คุณผู้ชมสามารถหาได้จากการ drop ใน raid นะครับผม แล้วก็สามารถซื้อได้ในราคา สามพันหกร้อย มงกุฎนะครับผม โอเค ซึ่งจากการที่ผมได้ลองเล่นตัวนี้นะผม ผมบอกเลยว่า story ไม่ค่อยดี <laughs> ก็พอนั่นแหละที่ผมบอกนะครับผมพอใช้นะครับผม ส่วนตีบอสก็ดีนะครับผม ถามว่าทำไมนะครับผม คุณผู้ชมอาจจะสงสัยละ เพราะว่า เอ๊ะ ตัวมันก็ไม่น่าขนาดนั้นไหมพี่ อ่ะ ผมจะบอกให้ฟังนะครับผมเหตุผลก็ไม่รู้จะฟังขึ้นหรือเปล่านะ แต่สำหรับผม ผมไม่ค่อยนะ จริงๆผมก็ใช้นะเนี่ย ใช้เป็นช่อง E เพราะว่า มันเท่ ที่ที่ผมใช้คือเพราะมันเท่ <laughs> นะครับผมโอเคซึ่งถามว่าทำไมไม่ดีเพราะว่า skill หนึ่งนะครับผมปุ๊บ ติดเผาใช่ไหมเหมือนจะดีนะแต่ผมรู้สึกว่าระยะไม่ได้ มันแบบ คือมันไปไกลนะครับแต่มันไม่ได้กว้างนะผมมันไม่ใช่เป็นแนวกว้างมันก็แค่นี้ <laughs> มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมส่วนที่ใช้ยากจริงๆสำหรับผมก็คือ skill สองนะครับผมเพราะว่าจะเป็นการกระโดดก่อนแล้วค่อยไปซึ่งมันกะระยะยากนะครับผมในการที่เราจะแบบโดดไปหลบ skill บอสหรือว่า story อะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าปุ๊บเราใช้ตั้งแต่ตอนเนี้ยปุ๊บอ่ะมันมันไม่โดนนะครับผมทั้งที่เราไปลงที่ตัวพอดีนะครับผมมันเลย กะระยะยากเพราะว่าถ้าแบบอ่ะอยู่ประมาณนี้โดนไหมอ่ะโดนนะครับผมซึ่งผมคิดว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ผมก่อนโดดผมคิดว่าจะโดนตัวหลังแต่มันไม่โดนนะครับผมมัน มันคุมยากแล้วก็ skill ใช้ง่ายก็จะเป็น skill สามนะผมว่าดีสุดเลยนี่ก็จะเป็นการฟันนะครับผม แล้วแบบปาดแล้วก็ระเบิดแค่นั้นแหละถือว่าดีส่วน ulti ก็กว้างนะครับผมก็ผมไม่เสียแค่ skill สองจริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นการกะระยะที่ยากเกินไปนะครับผมขนาดผมเวลร้อยห้าผมยังรู้สึกว่ามันกะระยะยากมากเลยนะครับผมแต่ถ้า คุณผู้ชมนั้นได้ใช้ตัวนี้กันแล้วนะผมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะว่ามันเล่นยังไงนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ช่ำตัวนี้มากนะครับผม โอเค อย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้ ถ้า ซื้อ เอ่อ ผมว่าถ้า คุณผู้ชมไม่ได้แบบว่าสายสะสมตัว limited นะครับผมผมว่าซื้อคาตาคุริไม่ก็นารูโตะดีกว่านะครับผมก็ตัวนี้ถ้าแบบคุณผู้ชมแบบเอ้ยอยากได้เว้ยแม่งเท่แม่ง limited อะไรอย่างงี้ก็เอาได้นะครับผมส่วนตัวนี้ผมได้มาจาก drop ในการลงแค่สองครั้งเองนะครับผม โอเคก็ไม่ได้อยากจะขิงเท่าไหร่หรอกนะอืม โอเคนะครับผมเราไปที่ตัวถัดไปเลยนะครับผม โอเคนะผมเรามาอยู่กับตัวของคาตาคุรินะผมซึ่งตัวละครนี้ผมบอกเลยว่าผมมีแล้วนะผมและตัวนี้คุณผู้ชมสามารถหาได้จากการซื้อล้วนๆนะผมไม่มี drop นะครับผมตัวละครนี้ซื้อได้ในราคา สามพันหกร้อย มงกุฎนะจ๊ะ โอเคซึ่งตัวละครนี้นะผม เรา บอกเลยว่า จะเรียกว่าผมอวยก็คงจะใช่นะครับผมเพราะว่าตัวละครนี้ผมใช้มายาวนานระดับหนึ่งเลยนะครับผม ซึ่งตัวละครนี้นะผมผมบอกเลยว่าลง story ก็ดี ดีดีแบบดีเยี่ยมนะครับผมตีบอสก็ดีเยี่ยมนะครับผมเป็นตัวที่แบบ สุดยอดนะครับผมด้วยความที่ว่า skill สามเนี่ยมันกว้างนะครับผมมันกว้าง แล้วก็ skill สองมันก็ตบมอนรวบมาตรงกลางและ skill หนึ่งก็เคลื่อนที่ นะครับผมด้วยความที่อ่าและ skill สามก็เป็นอันอมตะด้วยนะแล้ว ulti ก็แบบ คือทำ damage วงกว้างใช่ไหมแล้วก็จะเป็นการ skill ได้รัวๆนะครับผม นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคซึ่งมันเพราะเหตุผลนี้นะครับผมทำให้ตัวคาตาคุริถือว่าดีมากนะครับผมแต่ถ้าตีบอสผมก็ก็โอเคนะแต่ว่าอาจจะใช้ยากไปนิดนึงแต่ถ้าเคลียร์ story ตัวนี้ผมให้ที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับผมนะผมให้ที่สุดแล้วในการเคลียร์ story นะครับผมแต่ตีบอสก็ยังมีตัวที่ดีกว่านะครับผมโอเคเราจบเลยไหมตัวนี้เดี๋ยวผมลืมพูดอ๋อผมลืมพูดนะครับผมสำหรับใครที่จะเก็บมงกุฎซื้ออยู่นะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะครับผมในราคา สามพันหกร้อย เนาะเพราะว่าตัว สามพันหกร้อย ก็มีแค่นารูโตะกับคาตาคุริเนาะแต่แค่ใครที่แบบสายฟาร์มเงินนะผมเกมนี้มันก็วัดที่ฟาร์มเงินระดับหนึ่งเนาะ เพราะว่าเงินน้อยนี่อัพการ์ดแม่งแทบไม่ได้แล้วนะครับผมต้องมีเงินแบบติดไว้อย่างน้อยสักยี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคซึ่งตัวนี้ก็แนะนำในระดับหนึ่งไม่ใช่ระดับหนึ่งแนะนำเลยแหละนะครับผมเราไปที่ตัวถัดไปเลยดีกว่านะครับผมเราเริ่มเสียเวลากันหนักโอเคนะครับผมเรามาอยู่กับเซียนหกวิถีของเราใช่ไหมน่าจะใช่นะเพราะว่าผมไม่ได้ดูหน้าตัวถ้าผิดพลาดผมขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมนารูโตะร่างทองอย่างนี้ <laughs> ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเยี่ยมนะครับผมก็ผมให้ประมาณอ่ะถ้าลง story อ่ะผมลืมพูดอีกอะตัวนี้นะผมผมยังไม่มีนะครับผมและคุณผู้ชมก็สามารถซื้อได้อย่างเดียวนะครับผมในราคา สามพันหกร้อย มงกุฎนะครับผมซึ่งตัวละครนี้นะผมผมว่าลง story ผมยังให้ไม่ดีเท่าคาตาคุรินะครับผมก็คือให้ลองลงมานะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่า skill มันค่อนข้างเล็กและและแบบว่ามันยังไงเดียมันเล็กแล้วมันก็แบบมันไม่ได้กว้างเออนะครับผมก็เนี่ยลองดูนะครับผมตรงเนี้ยอันอันนี้กว้างอยู่แต่ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยคุมค่อนข้างยากนะครับผมและ skill สามเนี่ยประเด็นหลักอยู่ที่ skill สามนะครับผมเพราะว่ามันสุ่มไปว่ามันจะกระทืบทางไหนบางทีมันอาจมอนอาจจะอยู่ทางนี้หรือไม่มอนก็อาจจะอยู่ข้างหน้าแต่มันไปกระทืบด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับผมก็นี่เป็นข้อเสียระดับหนึ่งนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมแบบยังไม่มีตัวถ้าใครมีแล้วนะผมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันเนาะนะผมอยากรู้จริงๆเพราะว่าตัวนี้ผมกำลังจะซื้ออยู่นะครับผมโอเคซึ่งผมบอกบอกเลยว่าตัวนี้นะผมลงบอสผมให้ดีมากนะครับผมก็ดีกว่าคาตาคุริเลยนะครับผมให้ดีกว่าคาตาคุริเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นการลงบอสนะครับผมโอเคซึ่งก็จะเป็นประมาณนั้นนะผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ผมแนะนำระหว่างคาตาคุรินั่นแหละนะสองตัวนี้ถ้าถ้าจะเน้นเคลียร์ story ซื้อคาตาคุริแต่ถ้าจะเน้นเคลียร์บอสซื้อนาโตะอ่ะผมให้ประมาณนี้นะครับผมก็ตัวนี้แนะนำผมทีนะครับผมว่าใครที่ซื้อตัวนี้แล้วก็ว่าเฮ้ยพี่ผมว่ามันลง story ก็โอเคนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเค เราจะไปที่ตัว Boss Rush แล้วนะครับผมเราใกล้จบแล้วอีกสี่ตัวละครเท่านั้น แล้วผมก็จะได้จบคลิปนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ผมอัดตั้งแต่ตีสามนะครับผมแต่ตอนนี้ใกล้ตีสี่แล้วนะครับผมโอเคไปกันเลยดีกว่า โอเคนะผมเราอยู่กับตัวของโบลี่นะครับผมจะเล่นดราก้อนบอลนะครับผม ซึ่งตัวละครนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าผมยังไม่มีนะครับผมและคุณผู้ชมก็สามารถซื้อได้นะครับผมในราคา สามพัน เหรียญมังกรนะครับผมหรือไม่ก็มีโอกาส drop จากด่านนะครับ ไม่ใช่ drop จากด่านสิ drop จาก Boss Rush นะครับผม โอเคซึ่งตัวละครนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ อืมลง ลง story ผมให้โอเค เอ้ยไม่ใช่สิผมให้ดี พูดผิดผมให้ดีนะครับผมส่วนตัวลงบอสผมให้แค่โอเคนะครับผม อ่าถามว่าทำไมให้แค่โอเคอ่าเราลองมาดูกันดีกว่านะครับผม skill หนึ่งเนี่ย ก็ปล่อยธรรมดานะครับผมอันนี้ก็เป็น skill ธรรมดาของแทบจะทุกตัวเนาะ skill สองเป็น skill รัวนะครับผมก็ damage ไม่ได้หนักอะไรมากนะครับผมก็โอเคเนาะ skill สามนี่ก็จะเป็นอย่างงี้ อ่าอันนี้แหละอันนี้คือประเด็นนะครับผม skill สาม ถามว่าทำไมมันไม่ค่อยดีขนาดนั้นเพราะว่า skill สาม มันยืนนิ่งอารมณ์เดียวกับจีนอสนะครับผมที่ ulti ปุ๊บแทบบอสมาด้านหลังก็เสียฟรีแต่ว่ามันแค่ skill สามเลยคิดว่าไม่น่าเสียขนาดนั้นนะครับผมที่ข้อเสียจริงๆคือมันโดนไม่ได้กว้างนะครับผมอ่าผมลองยิงประมาณนี้ อ่าเนี่ยตัวนี้ก็ไม่โดนละเห็นไหม มันไม่ได้กว้างนะครับผมมันแค่ไกลนะครับผมส่วน ulti ก็โอเคอันนี้ถือว่าโอเคอยู่แล้ว ulti ปุ๊บต้มอ่า ถือว่าโอเคอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ ulti โอเค ก็ตัวนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่ซื้อลง story ไปซื้อตัวอื่นนะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับผมลง story ก็อย่างที่ผมบอกนะก็ถือว่าดีนะครับผมเพราะว่า skill มอนส่วนใหญ่ก็อยู่เป็นหมู่เนาะซึ่ง skill มันก็กว้างแหละระดับหนึ่งนะครับผมแต่ลงบอสก็ไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับผมก็แค่พอใช้เนาะ ถ้ามีแล้วก็ยังใช้ได้นะครับผมถ้าเรามีแบบตัวนี้แต่ก็ไม่มีตัวอื่นก็ใช้ได้นะครับผม โอเคเราไปที่ตัวถัดไปเลยนะครับผมโอเคนะผมเรามาอยู่กับอลิสนะผมจะเล่น Sword Art Online นะครับผมตัวละครนี้ ผมบอกเลยว่าลง story เอ้ย จะรีบจังลิหรือตีปากเลยโอ้ ซึ่งตัวนี้นะครับผมผมบอกเลยว่า ผมมีแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวละครนี้นะครับผมคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคา สามพัน เหรียญมังกรนะครับผมซึ่งตัวละครนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าใครซื้อลง story ผมให้ดี มากนะครับผมดีมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า skill ส่วนใหญ่ตัวนี้เป็นการตีหมู่นะครับผมก็เหมาะมากนะครับผมในการลง story อะไรเงี้ยส่วนตัวการลงตีบอสผมให้ ดีเฉยๆนะ ผมให้ดีเฉยๆนะครับผม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ผมบอกเลยว่าถ้าให้จะซื้อตัวนี้ผมก็ยังแนะนำตัวอื่นอยู่นะครับผม เพราะว่าถึงตัวจะดีจริงแต่ว่าอีกสองตัวที่เหลือผมบอกเลยว่าจะเป็น peak จริงๆนะครับผม ซึ่งตัวละครนี้ผมลืมบอกเลยนะว่า ulti เนี่ยมัน heal เพื่อนได้ ผมก็เลยบอกว่ามัน heal ทั้งเพื่อนทั้งเราอะนะครับผม ผมเลยบอกให้มันลง story ได้ดีมากนะครับผม โอเค เราไปที่สองตัวสุดท้ายเลยดีกว่านะครับผม ผมลืมพูดอะไรกันตอนนี้หรือเปล่า ไม่น่าลืมนะ โอเค โอเค งั้นเราเป็นที่สองตัวสุดท้ายเลยนะครับผม ผมอัดคลิปมันนานมากแล้วนะครับผม โอเค อ่า เรามาถึงตัวเกือบสุดท้ายแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับผม กิลกาเมสนะครับผม ตัวละครนี้ผมมีแล้วนะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครที่คุณผู้ชมนั้นสามารถซื้อได้ในราคา สามพัน เหรียญมังกรนะครับผม ตัวนี้นะครับผมไม่ต้องพูดอะไรกันมากเลยนะครับผม story ดีมาก ลงบอสดีมากนะครับผม อ่า ถามว่าทำไมนะครับผม story story เนี่ยยังไม่ถึงขั้นดีมากดีกว่านะครับผม story ผมให้แค่ระดับดีพอนะครับผม เพราะว่า skill หนึ่งเล็กไปหน่อยนะครับผม อ่า เห็นไหมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแค่นี้ แต่ทำไมมันโดนนี่วะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะตัวใหญ่นะครับผม ปุ๊บ อ่า เห็นไหม ก็เป็นวงที่ค่อนข้างเล็กนะครับผม ก็โอเคประมาณนั้นเนาะ ส่วน skill สองเนี่ยก็โอเคนะครับผม ก็เป็นดาบตกมาจากฟ้าก็ระยะก็โอเคนะครับผม ซึ่งตัวนี้มีเสียแค่ skill หนึ่งเลยจริงๆนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างเล็กเนาะ ค่อนข้างเล็ก อ่า ซึ่งตัวนี้นะครับผม คุณผู้ชมถ้าซื้อได้ก็ซื้อนะครับผม เพราะว่าเป็นตัวที่ อ่า เคลียร์ story ได้ดีนะครับผม แล้วก็ลงบอสก็ดีเหมือนกันนะครับผม ก็แต่ลงบอสดีกว่านะ เพราะว่า damage มันรัว damage ตัวนี้นะผมคุณผู้ชมก็จะรู้เพราะว่า damage มันเบาแต่ว่ามันรัวนะครับผม คือแบบคนลงดันแต่สามารถทำแบบไอเนี่ย combo เนี่ยขึ้นเป็นแบบหมื่นๆก็ทำได้นะครับผม ลงบอสขึ้นเป็นหมื่นเลยก็ทำได้นะครับผม เพราะว่า skill มันรัวแล้วก็ cooldown ไวด้วยนะ แต่ละ skill สำหรับ skill หนึ่งกับสองนะ cooldown แค่ห้ากับหกเองนะครับผม โอเค ตัวสุดท้ายที่ผมเหลือไว้แน่นอนนะ มันต้องเป็นตัวที่โกงที่สุดแล้วนะผมที่คุณผู้ชมทุกคนนั้นควรจะซื้อมาติด ไอ ดี ไว้เลยนะครับผม เราไปกันเลยครับผม อ่า ตัวสุดท้ายนะครับผมเราต้องแบบให้ยิ่งใหญ่หน่อยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวละครที่เป็นพี่ชายของโยริอิจิ และก็เป็นปราณตรงข้ามกับปานตะวันนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะผมชื่อว่าโคคุชิโบนะผมมาจากเรื่อง Demon Slayer นะครับผม ตัวละครนี้นะผมใช้ปราณจันทรานะตามในเรื่องนะครับผม แต่ว่าอย่างตามในเรื่องนี่ก็นะ ยังเกิดจะแพ้โยริจิอยู่เลยนะครับผม โอเค ซึ่งตัวละครนี้นะครับผม ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ตี story ดีโคตร ลงบอสก็ดีโคตรนะครับผม ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมมีแล้วนะครับผมผมมีแล้ว แล้วก็ผมบอกเลยว่าตัวละครนี้นะครับผมคุณผู้ชมทุกคนนั้นสามารถซื้อได้ในราคา สามพัน เหรียญมังกรนะครับผมผมรู้สึกผมไม่ท้าเสียวมากเลย <laughs> อ่า ซึ่งตัวละครนี้นะครับผมมันครบเครื่องอ่ะ มันครบเครื่องจริงๆนะครับผมมันครบเครื่องทุกอย่างเลย อ่ะเราจะโชว์ skill ให้ดูนะครับผม skill หนึ่งปุ๊บ ปาสามฮิตและก็กว้างนะครับผมและก็กว้างนะครับผม skill cooldown ก็เร็วนะระยะก็ไกลพอสมควร อ่ะประมาณนี้นะครับผม skill สองก็แบบปุ๊บปาดแล้วก็ทำ damage รัวๆระยะก็ถือว่าไกลเลยแหละนะ skill สองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะ เนี่ยระยะประมาณนี้อ่ะประมาณนี้เลยปุ๊บอ่ะยังโดนนะครับผมส่วน skill สามเนี่ยเป็น skill หลบหนีที่โอเคเลยนะครับผมฟันรัวๆแล้วก็ปาดไป นะครับผมส่วน ulti ก็เป็น ulti วงรอบๆเนาะแล้วก็ เดินได้นะครับผมเป็นการเคลื่อนที่ได้อ่าตัวนี้นะผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยอ่ะคือคุณผู้ชมแทบแบบได้เหรียญมังกรมาโดยที่แบบยังไม่รู้ว่าจะซื้อตัวอะไรดีสี่ตัวเนี้ยตัวนี้เลยครับผมผมบอกเลยโนหนึ่ง ของเกมตอนนี้นะครับผมอือหือเราจะอวยเกินไปหรือเปล่า คงไม่หรอกนะนะ ตัวนี้นะผมผมบอกเลยจากการที่ผมใช้ผมก็ยังใช้อยู่นะที่คุณผู้ชมเห็นผมก็ยังใช้เป็นที่ตัว R อยู่นะครับผม โอ้โหเป็นตัวที่แบบ ไม่รู้จะพูดไงแล้วมันดีดีเธอดีในทุกองค์ประกอบอะนะครับผม <laughs> ตัวนี้นะผมก็อย่างที่ผมได้บอกไป story ดีมากนะครับผมดีโคตรลงบอสก็ดีโคตรเหมือนกันนะครับผมโอเคซึ่งเราก็จบการรีวิวแล้วแล้วนะ โอเคซึ่งเราก็ได้จบคลิปไปแล้วนะครับผมโอ้โห ผมบอกเลยคลิปนี้น่าจะตัดกันยาวเลยนะครับผมแล้วก็ผมอยากจะบอกไว้หนึ่งอย่างว่าผมนะครับผมผมจะมา stream จริงๆก็คือตอน หนึ่งพัน sub นะครับผม มา stream จริงๆนะครับผม stream จริงๆตอน หนึ่งพัน sub นะครับผมก็คือตอนนี้ผมเปิดชุมชนได้นะครับผม โอเคถ้าอยากให้ผมรีบ stream แล้วก็มาเล่นกับทุกๆคนนะครับผมผมบอกเลยว่าตอนนั้น ก็คงจะมาในไม่ช้าแล้วนะครับผมตอนนี้ห้าร้อย sub แล้วนะครับผมโอ้โห ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่กดติดตามผมกันจนห้าร้อย sub แล้วนะครับผมเกินคาดกว่าที่ผมคิดเลยนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าผมทำสักห้าเดือนน่าจะมีสักแบบเอ๊ะสี่สิบ sub อย่างเงี้ยโอ้โห ผมแบบประเมินตัวเองไว้ต่ำมากเลยนะผมแต่ก็ไม่คิดนะว่าทำมาจะ เจ็ดแปด เดือนนี้ก็ผู้ติดตามห้าร้อย sub แล้วนะครับผมโอเค แล้วก็ขอโทษด้วยนะผมที่หายไปหลายวันก็บางทีก็ไม่ว่างแล้วก็บางทีก็อยากพักผ่อนนะครับผมเพราะว่าก็เหนื่อยจากการเรียนบ้างอะไรบ้างนะครับผม โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะผมผมขอให้ทุกคนนั้นรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม โอ้โห คิดถึงคุณผู้ชมเหลือเกินนะ แต่เราต้องจากกันแล้วล่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เจอกัน
へ行こうどこへ行こう。私の黒猫は喋らないままだな。